สวัสดีค่ะทุกคน ให้ทุกคนไปชมความสวยงามของน้ำตกโกรกอีดกกันนะคะ นี่เป็นบรรยากาศน้ำตกในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะมาชมความงามก็ให้รีบมากันนะคะ ก่อนที่น้ำจะน้อยนะคะ ให้ทุกคนไปชมความงามกันเลยค่ะ